ตอนนี้ก็น่าจะใกล้ถึงช่วงเวลาการแข่ง RTC แล้วนะครับ ผมก็เลยอยากจะทำคลิปเชิงอรรถรสให้ผู้ที่เล่น Ragnarok เนี่ยสามารถ enjoy กับการรับชมการแข่ง RTC ได้สนุกและอินมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยจะต้องขอย้อนไปที่ความหมายของการแข่งขัน RTC กันสักหน่อยนะครับ ประวัติศาสตร์ Ragnarok นั้นมีมานานกว่า ยี่สิบ ปี แน่นอนว่าจุดเริ่มต้นของการผจญภัยในโลก MMORPG ในยุคแรกเริ่มนั้นเนี่ยสร้างความฮือฮาให้แก่วงการเกมบ้านเราเป็นอย่างมากเลยนะครับ และยิ่งการที่เกิดการแข่งขันแบบ e-sport ในยุคนั้นเนี่ยก็ยิ่งเป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมาก ซึ่งหนึ่งในจุดที่เปลี่ยนวงการเกมบ้านเราเนี่ยก็คือ RTC นั่นเอง RTC หรือ Ragnarok Thailand Championship คือรายการที่จะหาทีมหรือกิลด์ที่เป็นสุดยอดของประเทศไทยณขณะนั้นนะครับ โดยการจะชิงตั๋วเข้าไปแข่งขันในรายการนี้ได้เนี่ยมันเกิดได้จากหลายปัจจัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขัน guild war เก็บแต้ม หรือการแข่งขันรอบออฟไลน์เพื่อชิงตั๋วที่ว่างอยู่ แต่ไม่ว่ายังไงนะครับ การจะได้เข้าไปสู่รายการ RTC เนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีทรัพยากรกับบุคลากรที่พร้อมจะส่งทีมทีมหนึ่งเข้าไปเพื่อเป็นตัวแทนของกิลกิลนั้นนะครับ ก็ถ้าจะให้อธิบายออกมาเป็นภาพให้เห็นชัดว่ามันต้องลงทุนลงแรงขนาดไหนเนี่ย ก็จะขออธิบายคอนเซปต์ของการชิงตั๋วไปแข่ง RTC นะครับ ประมาณว่าหากในเกมแร็กเนี่ยถือเป็นยุคกลางอะไรอย่างเงี้ยครับ กิลที่จะเข้าไปแข่งขันใน RTC อ่ะจำเป็นต้องพิสูจน์ว่ากิลของตัวเองเนี่ยคือเมืองมหาอำนาจที่สามารถปกป้องเมืองของตัวเองได้ นั่นก็คือแต้มนั่นเองนะครับ การที่จะได้แต้มครอบครองปราสาทมาเนี่ยมันจะต้องเจอกับกิลฝั่งศัตรูที่มาพร้อมด้วยพันธมิตร เยอะแยะมากมายมันจะมีการชิงบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องวางแผนกันอย่างเป็นระบบเพื่อจะเก็บแต้มให้ได้ตามแผนนะครับ เพราะฉะนั้นด้วยเหตุประการทั้งปวงนะครับ เลยบอกได้ว่าการเก็บแต้มเพื่อเอาสิทธิ์ไปแข่ง RTC เนี่ยมันคือการร่วมแรงร่วมใจของพันธมิตรนะครับ แล้วมันเป็นการที่แบบแสดงความเก๋าความแข็งของกิลกิลนั้นเลยก็ว่าได้นะครับ อ่ะ แล้วก็มาที่หัวข้อหลักของคลิปนี้นะครับ นั่นก็คือการจะดู RTC ยังไงให้สนุกและ enjoy มากขึ้นนะครับ โดยในคลิปนี้เนี่ยจะขอใช้กฎอ้างอิงของ RTC ณ patch ปัจจุบัน ซึ่งก็คือ patch Transcendent ภายใต้การให้บริการของ Gravity นั่นเองนะครับ ซึ่ง RTC ที่จะจัดขึ้นในปีนี้เนี่ยสำหรับฝั่งคลาสสิกนะ จะมีแค่การแข่งแบบ High Class เท่านั้นนะครับ การแข่งขัน RTC เนี่ยจะประกอบไปด้วยผู้เล่น เจ็ด คนปะทะ เจ็ด คนนะครับ ภายใต้เงื่อนไขเดียวกันนั่นก็คือเซิร์ฟกลางจะมอบเงินมาให้จำนวนจำกัด เพื่อเอาเงินนั้นเนี่ยไปซื้อไอเทมสวมใส่และปั๊มตามแผนหรือเทคนิคของแต่ละทีมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีความเหลื่อมล้ำเรื่องอุปกรณ์สวมใส่อย่างแน่นอน เพราะมันขึ้นอยู่กับแผนการของแต่ละทีมว่าจะบิ้วอุปกรณ์หรือว่าทรัพยากรออกมายังไงนะครับ ถ้าพูดให้เห็นภาพก็คือ บางทีมเนี่ยใช้เงินซื้อของสวมใส่แบบทุนต่ำนะครับ ซื้อแบบประหยัดเพื่อมีเงินสำรองในการซื้อปั๊ม และเลือกใช้แผนในการเล่นยืดเยื้อให้อีกฝ่ายเนี่ยปั๊มหมดไปเองแล้วค่อยโถมกลับไปอะไรอย่างเงี้ย หรือเรื่องการอัพ stat ที่ไม่ต้องลง VIT มากแล้วไปโถมที่ DEX หรือ INT เพื่อทำให้การร่าย skill เนี่ยเร็วขึ้นเป็นต้นนะครับ แต่ถ้าใครลักไก่อัพ VIT น้อยแล้วอีกฝั่งดันเอา Dancer มาอะไรอย่างเงี้ยก็ชิบหายวายป่วงได้เหมือนกัน ในการแข่งขัน RTC นะครับเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะไม่มีการ์ดม้าน้ำหรือการ์ด Evil Dude ที่เป็นกัน frost มาให้นะครับ ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นการสอนแต่อย่างใดนะครับ เพราะผมไม่ใช่เป็น pro player นะ แค่เคยแข่งเฉยๆ เลยอยากจะมาแชร์ให้ฟังว่าไอตอนแข่งเนี่ย คนแข่งมันควรโฟกัสจุดไหน แล้วก็ต้องทำหน้าที่แต่ละอย่างอะไรยังไงบ้างประมาณนี้นะครับ มากันที่อาชีพแรกกันเลย นั่นก็คือ Scholar นั่นเองนะครับ โดยอาชีพนี้เนี่ยคือหนึ่งใน key หลักที่จำเป็นต้องมีเลยนะในการแข่งขัน โดยผู้เล่น Scholar เนี่ยจะต้องทำหน้าที่ land เป็นหลักนะ เพราะอย่างที่บอกว่าการแข่งขัน RTC เนี่ยไม่มีม้าน้ำหรือ Evil นั่นเอง จึงไม่มีการกัน frost หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างเดียวที่ player จะทำได้คือการเพิ่ม M Defense ให้มากที่สุด เพื่อที่จะติด frost ได้ยากที่สุดนั่นเอง ก็อยู่ใน build ของแต่ละทีมเนาะว่าจะทำขนาดไหน สำหรับหน้าที่ที่เหลือเนี่ยคือการ Dispel เพื่อเอา buff ต่างๆ ออกจากศัตรู ไม่ว่าจะ เอ บี ที่มันส่งผลให้ร่ายช้าลง หรือจะเป็น skill Devo จากพาราและยา buff ต่างๆ ที่อีกฝ่ายกินไปนะครับ ต้องบอกก่อนว่าการแข่งขัน RTC เนี่ยแค่ไม่มี เอ บี มันก็ทำให้ชิบหายวายป่วงได้เยอะเหมือนกันนะครับ เพราะการ build status ของสวมใส่แต่ละอย่างเนี่ย ส่วนมากผู้เล่นจะทำให้มันลงตัวพอดีเมื่อมี เอ บี ฉะนั้นพอไม่มี เอ บี เนี่ย มันก็จะร่ายช้าลงจนสังเกตได้ หรือ cooldown จากบากิก็จะเพิ่มขึ้น และไอเพียงแค่เสี้ยววินาทีเนี่ย ถ้า land มันสู้ไม่ได้อะมัน land ชน land มันตัดกันไม่ได้เนี่ย มันก็แพ้ได้เลยนะ อีก skill คือ skill Spell Break นะครับ จังหวะที่อีกฝ่ายจะต้อง land ย้ำ หรือกรณีที่ Scholar ทีมเรา spell ได้เนี่ย มันจะเกิดการชะงักนะครับ จนอีกฝ่าย land ไม่ออก หรือว่า Wizard เนี่ยร่ายเวทไม่ออกอะไรประมาณเนี้ย และที่สำคัญคือถ้า Spell Break ตอนที่แชมเปี้ยนอีกฝ่ายพุ่งมาจะอาชูล่าใส่ทีมเราเนี่ย ถ้าเรา Spell Break ทัน นั่นก็คือการ save เพื่อนร่วมทีมได้หนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ ส่วนปีกย่อยที่เหลือก็จะเป็น skill Stone Curse เวลาจังหวะเข้านัว หรือว่าอีกฝั่งมันไหลออกมาเนี่ย เพราะตอนที่ติด Stone Curse นะครับ จะทำให้ไม่สามารถใช้ skill และปั๊มได้ในช่วงเวลาหนึ่ง การ burst damage ใส่ตอนที่เป้าหมายมันติดดำเนี่ย ก็จะทำให้มีโอกาสที่จะฆ่าได้มากขึ้นนะครับ ถ้าอีกฝ่ายเนี่ยมันแก้ไม่ทันนะ อาชีพ key หลักต่อมาเนี่ยก็คือ High Wizard อาชีพนี้ถือเป็นตัวทำเกมหลักของทีมเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่ง skill หลักๆที่ต้องใช้เนี่ยมี Storm Gust และ Grand Bentine หรือ skill เจาะ land นั่นเอง อย่างที่รู้กันนะครับ skill Storm Gust เนี่ยคือเวท เอ โอ อี ที่สร้าง damage ใส่ศัตรูเป็นหมู่คณะ และมีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะแช่แข็งหรือติด frost นั่นเองนะครับ ส่วนสกิลเจาะเนี่ยความสามารถมันคือทำให้สกิลบนพื้นที่ระยะสามคูณสามจากการกดสกิลลงไปนะครับ ถูกยกเลิกสถานะ ไม่ว่าจะเจาะ land ทำให้ land เป็นรู หรือว่าจะเจาะบากิให้แหว่ง หรือถ้าเป็นสกิลช่องเดียวที่ระยะสกิลไม่ถึงสามคูณสามอย่างพูม่านิวมาหรือเซฟตี้ก็จะถูกยกเลิกสกิลเมื่อสกิลเจาะ land ไล่เสร็จตรงนั้นพอดีนั่นเองนะครับ อีกสกิลที่ใช้นัวดงเช่นกันนั่นก็คือ Frost Nova สกิลนี้เนี่ยจะทำให้รอบตัวผู้ร่ายนะครับเป็น ระยะห้าคูณห้าเนี่ยช่องนั้นเนี่ยมีโอกาสติด frost นะครับ ก็คือ High Wizard อยู่ไหนก็กระจายออกไปห้าคูณห้าซึ่งตรงรอบตัวนั้นน่ะจะมีโอกาสทำให้ศัตรูติด frost เป็นสกิลที่พลิกเกมตอนกำลังจะเสียเปรียบเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนสกิลต่อมาคือสกิล Quake Mine สกิลเนี้ยจะทำให้คนที่โดนนั้นน่ะเดินช้าลง โดยผลของมันเนี่ยจะเป็นการลด AGI และ DEX ที่เป็นปัจจัยสำคัญในการแข่งขัน RTC นะครับ เป็นสกิลอเนกประสงค์อีกสกิลที่ใช้ประยุกต์ได้หลายสถานการณ์ ไม่ว่าจะตอนเจาะ land และโยน Quake Mine ลงไปทำให้อีกฝ่ายล่าช้า หรือจะเป็นตอนที่ทีมเนี่ยเล่นโซนถอยแล้ววางดักเอาไว้ไม่ให้อีกฝ่ายตามเข้ามาบน land เรา สุดท้ายเนี่ยก็น่าจะเป็น Fireball นะครับที่ป่วนอีกทีมไม่ให้ไล่สกิลเสร็จนะครับ ก็จะเป็นการขัดสกิลอีกฝ่ายที่อยู่ข้างหน้าจนเห็นอยู่ในระยะของสกิลไฮวิเนาะเลยสรุปได้ว่าอาชีพนี้เนี่ยเป็นอาชีพที่ต้องใช้หลายสกิล และที่สำคัญคือ skill play ของผู้เล่นต้องสูงมาก เพราะถือเป็นตัวทำเกมหลักให้ทีมเลยก็ว่าได้นะครับ อาชีพต่อมาก็ถือเป็น key หลักที่ต้องมีทุกทีมเหมือนกัน นั่นก็คือมินเทลหรือที่เรียกกันติดปากว่า Bard นั่นเองนะครับ โดยอาชีพนี้เนี่ยเป็นอาชีพสาย support ที่ขาดไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว เนื่องจากสกิลบากินั้นส่งผลต่อช่วงเวลาการแข่งขันทุกช่วง หากทีมที่ขาดบากิแม้แต่วินาทีเดียวก็ถือเป็นจุดจบได้เช่นกัน เนื่องจากการไล่ที่จะทำได้ช้าลง สกิลที่มันติด cooldown เป็นหลักวินาที ถ้าจะยกให้เห็นภาพชัดๆ ก็สกิลปัดของพีทที่ถ้าไม่มีบากิเนี่ย cooldown ก็จะอยู่ที่หลักวินาทีเลยทีเดียว และไอการที่อีกฝ่ายทำเกมมาตลอดเนี่ย หากว่าปัดไม่ทันนั่นก็คือจุดจบดีๆนี่เอง สกิลต่อมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นสกิลที่พลิกเกมจะเสียเปรียบเป็นชนะได้ทันที หรือเป็นสกิลที่ทำให้แพ้ได้ในพริบตาก็ได้เช่นกัน นั่นก็คือสกิล Frost Choke สกิลนี้เนี่ยจะทำให้เป้าหมายติด frost แบบสุ่ม โดยระยะสกิลก็คือทุกคนที่มองเห็นในหน้าจอของ Bard นั่นแหละ แน่นอนว่าทีมตัวเองก็ติดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าการอยู่ในปาร์ตี้เดียวกันอาจจะทำให้โอกาสติดน้อยลงหน่อย เป็นสกิลที่ uncontrol มากที่สุดในการแข่ง RTC เพราะมันต้องพึ่งดวงล้วนๆ ส่วนสกิลต่อมาก็จะเป็นสกิลแอปที่เพิ่มเลือดนะครับ สกิลนี้ก็สำคัญเหมือนกัน เพราะถ้าพาราเนี่ยบิวของถึกๆมาเนี่ยก็อาจจะทำให้แชมเปี้ยนอีกฝั่งเนี่ยต่อยไม่ตายได้นะครับ ก็จะถือเป็นการกดดันที่ดีอย่างหนึ่งแล้วก็ skill เต้นแอนนะครับที่เพิ่ม เอ เอส พี ดี อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันบางจังหวะ ส่วน skill สุดท้ายก็คือปังวอยเป็น skill ที่ไล่ใส่ศัตรูแบบเดี่ยวนะครับ และจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะแบบเดินเอ๋อทำให้เดินมาที่ดงเราได้แบบงงๆ ก็ถือว่าป่วนใช้ได้เช่นกันนะครับ อาชีพต่อมาที่เป็น key หลักที่ต้องมีทุกทีมเหมือนกัน นั่นก็คือ Priest นั่นเองนะครับ สาย sup ที่สำคัญสุดๆในการแข่ง RTC ไม่ว่าจะ skill AB skill sup ที่ทำให้ไล่เวทเร็วขึ้น หรือ skill เล็กที่ใช้ได้หลากหลายสถานการณ์ แต่ที่สำคัญที่สุดคือ Status Recovery มันคือ skill ที่ล้างสถานะผิดปกติให้กับเพื่อนร่วมทีม ซึ่งอาชีพนี้เนี่ยจะต้องยืนอยู่ด้านหลังสุดของโซนนะครับ เพราะถ้า Bard ของอีกทีมมันขึ้นมา force choke และเห็นหน้า Priest เนี่ย มันก็อาจจะทำให้มีโอกาสติดไปด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่า Priest ติดเนี่ยมันก็จะลำบากกันทั่วหน้านะครับ ฉะนั้นหน้าที่ Priest หลักๆเนี่ยคือการ buff และล้างสถานะ พร้อมกับเป็นอาชีพที่ต้อง keep position มากที่สุดอาชีพหนึ่งเลยก็ว่าได้ เพราะถ้าอาชีพนี้เนี่ยยืนกลาง land เนี่ยก็อาจจะโดนวิเจาะตอมหรือโดน Bard อีกทีมเนี่ยมัน force choke ใส่ แต่ถ้ายืนอยู่หลังจนตกขอบ land ไปเนี่ยก็อาจจะโดนวิอีกทีมเนี่ยลักไก่ขึ้นมาตอมสูงจนแข็งอยู่หลังดง ก็จะทำให้ทีมเนี่ยเล่นยากลำบากขึ้นนั่นเองนะครับ อาชีพต่อมาที่จะ key หลักก็ได้ละมั้งนั่นก็คือ Paladin นะครับ ที่บอกว่ามันเหมือนจะเป็น key หลักเนี่ยเพราะว่า patch ก่อนๆหน้านี้เนี่ย หน้าที่หลักๆของ Paladin คือการ devo เพื่อนร่วมทีม และใช้ skill provoke ขัดจังหวะศัตรูที่มีหลอดไล่ทั้งปวง ไม่ว่าจะ land หรือตอมต่างๆนานาแต่ skill devo patch นี้เนี่ยติด fix cast time ค่อนข้างเยอะ เลยทำให้ถ้าคนที่ต้องโวในทีมถูกดิสไปมันก็ยากที่จะกลับมา run โวใหม่ได้ ถ้างั้นมันก็ไม่จำเป็นแล้วสิสำหรับการแข่ง RTC มันก็ไม่เสมอไปครับ เพราะบางกรณีเนี่ยหากโดนดิสขึ้นมา ทีมที่โดนดิสมันก็แค่ถอยไปแล้วกลับมาโวใหม่ ก็ยังพอเป็นไปได้อยู่ครับ มันขึ้นอยู่กับแผนและจังหวะของแต่ละทีมมากกว่า แต่ส่วนมากที่เห็นในแผนนี้เนี่ย จะปล่อยเลยตามเลยครับ แล้วก็เปลี่ยนหน้าที่กัน เป็นแบบกึ่ง sup กึ่งแท้งแล้วเป็นตัวยืนชน provoke ด้านหน้าซะเป็นหลักนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าอยู่ในสถานะได้เปรียบจนอีกฝ่ายติดแข็งหมดทั้งทีมก็จะผันตัวไปเป็น damage นะครับ อย่าง skill ปาโลอะไรประมาณเนี้ย อาชีพนี้ก็เลยยังเป็นอาชีพที่น่าจะหลักอยู่ดีนะครับ เพราะยังไง Paladin ก็ยังมี skill Auto Guard นะครับ ที่ทำให้ skill แบบการโจมตีกายภาพอะไรเนี่ยไร้ผล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มีโอกาส ซึ่งมันก็เป็นโอกาสที่สูงสำหรับการแข่งอะเนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แถมยังมี skill Reflect ที่สะท้อนการโจมตีกลับไป สมมุติไอแชมป์ตัวนั้นเนี่ยเดินดุ่มๆมาต่อยเลย แล้วมันติดทั้ง Auto Guard ติดทั้ง Reflect เนี่ยแชมป์มันตายเองนะครับ แต่พารารอดนะมันก็เลยเป็นอาชีพที่พลิกสถานการณ์ได้อยู่เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่เป็น key หลักเหมือนกันแล้วกันนะครับ อืม ถึง Position จะเปลี่ยนไปแต่ว่า skill หลาย ๆ อย่างของ Paladin ก็ยังคงจำเป็นในการแข่ง RTC อยู่นั่นเองนะครับ อาชีพที่เหมือนจะเป็น key หลักอีกอาชีพต่อมานั่นก็คือแชมเปี้ยนนั่นเองนะครับ หลาย ๆ คนคงสงสัยว่าทำไมอาชีพนี้มันยังไม่ใช่ key หลักอีกเหรอ คือจะบอกว่า patch นี้เนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ บางทีมเอาอาชีพนี้ออกไปเลย แล้วใส่อาชีพ damage อื่นเข้ามาทดแทนก็มีให้เห็นนะครับ อ่ะ เรามาพูดถึงหน้าที่ของอาชีพนี้กันนะครับ อาชีพแชมเปี้ยนเนี่ยเป็นอาชีพที่ต้องหาจังหวะขึ้นต่อยให้ได้กับช่วย เอ บี คนในทีม แล้วก็ลด AGI อีกฝ่าย แล้วก็ดูดบอลแชมป์อีกทีมถ้าเจอหน้า แค่นั้นเลยครับ แต่ไอ้แค่นี้เนี่ยแหละครับที่มันโคตรจะยากเลย เพราะอาชีพนี้เนี่ยมันเป็นเหมือน sniper อะถ้าอีกทีมมีอยู่ กูก็ระแวงไม่กล้าเข้ามั่วๆ ประมาณเนี้ย คือมันจับตายได้เลยทีเดียวอะเพราะต้องบอกงี้ก่อนครับ ถ้าสมมุติว่าไอ้ทีมฝั่งตรงข้ามเราอะมันออกมาต่อยทีมเรา แล้วพลาด ไม่ว่าจะไล่บอลต่อยแล้วติด force พอดีจนต่อยออกไปไม่มี damage อะหรือจะต่อยติด auto guard อะครับ อาชีพนี้เนี่ยมันจะมีติด cooldown สิบ วิปั๊ม เอช พี ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย และนั่นคือจังหวะที่ฝั่งเราอ่ะจะเข้าไปทำเกมได้โดยไม่ต้องกลัวตายแบบโป้งป้างเป็นเวลา สิบ วินาที หรือว่าทีมเราโดนอีกฝ่ายต่อยจนทีมเราเหลือแค่ หก คน แล้วอีกฝ่ายเนี่ยใช้ cooldown ไปแล้วนะครับ บางจังหวะถ้ามันคิดว่าพลิกสถานการณ์ได้อะทีมเราก็จะโถมเข้าไปใน land อีกฝ่าย แล้วลุมปล่อยทุก skill ที่จะทำให้อีกฝ่ายติดสถานะเพื่อพลิกเกมนั่นเองนะครับ อาชีพนี้เลยเป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะต้องใช้จิตวิทยาในการแข่งก็ว่าได้นะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะออกต่อยก็ต่อยได้เลย มันต้องมีการดูอาชีพที่จะต่อย หรือว่าดูจังหวะถ้าแบบต่อยแล้วมันจะโดนโถมกลับหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วไหนจะเหลี่ยมในการออกต่อยอีกนะครับ เพราะอย่างที่บอกเลยไอ้ patch นี้เนี่ยมันติด flick เยอะมาก อาชีพแชมเปี้ยนนะครับ skill ชูล่ามันติด flick อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด วินะครับ ซึ่งการที่สองทีมมันยืนจ้องหน้ากันอยู่อย่างเงี้ยอยู่ดีอยู่ดีๆ ดุ่มๆ เดินเข้าไปต่อยเนี่ย ใครมันก็ขัดได้หมดถูกป่ะ เพราะหลอดไล่มันช้า ฉะนั้นเนี่ยแชมเปี้ยนจะต้องหาเหลี่ยมตอนที่อีกฝ่ายโฟกัสกับตัวอื่น หรือว่าการซ้อนตัวเพื่อนในทีมแล้วพุ่งไปต่อยแบบเนียนๆ ไม่ให้อีกฝ่ายคลิกโดนทำให้อาชีพนี้เนี่ยจัดได้ว่าแม่งโคตรยากเลยก็ว่าได้นะครับอ่ะ ต่อไปจะเป็นการพูดถึงอาชีพทางเลือกกันบ้างนะครับ อาชีพทางเลือกมันก็คือแต่ละทีมจะคิดแผนออกมาและหยิบอาชีพไหนออกมารองรับกับแผนตัวเอง และแก้ทางอีกฝ่ายให้มากที่สุดนั่นเองนะครับ อาชีพแรกก็คือ Stalker นั่นเองนะครับ ถ้าฟังกันมาตั้งแต่ต้นนะ ผมจะบอกตั้งแต่ต้นเลยว่าอาชีพ Wizard เนี่ยจะใช้ skill Storm Gust กับ skill เจาะ land เป็นหลักใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ ก็ลองนึกภาพที่ Wizard ในทีมเราเนี่ยสามารถเจาะ land และ Storm Gust พร้อมกันออกไป มันโคตรจะกดดันเลยใช่ไหม ถ้ามีทีมไหนต้องการจะใช้แผนบุกและตั้งรับที่ดีเนี่ย อาชีพ Stalker ก็ถือเป็นอาชีพตัวเลือกที่ควรมีนะครับ เพราะปกติเนี่ย wizard ตัวเดียวจะต้องทั้งเจาะทั้งตอมให้เร็วที่สุดด้วยมือข้างเดียว อ่า นึกภาพนะ แต่ว่าการมี Stalker เนี่ย ก็เหมือนทำให้ wizard เนี่ยมีมือทั้งสองข้าง มือซ้ายเจาะ มือขวาต้อม อะไรประมาณนี้นะครับ โดยหน้าที่ของอาชีพ Stalker เนี่ยนะครับ หลักๆก็จะ Storm Gust ใส่ตอนชนโซนกันนะครับ และบางจังหวะก็อาจจะลองเสี่ยงลักไก่ไปใช้ skill ปลดตัวหน้าในบางจังหวะนะครับ หรือจะไล่ปลดตอนที่ทีมศัตรูเนี่ยติดแข็งหมดแล้ว ก็ถือเป็นตัวที่ป่วนสุดๆอีกตัวหนึ่งเลย เพราะนึกภาพว่าบาดโดนปลดกีตาร์ไปเนี่ย กดใช้บากิไม่ได้ก็แพ้ไปเกือบครึ่งทีมแล้วนะครับ ฟังไปฟังมามันก็เหมือนจะเป็นทีมที่แผนที่ work ใช่ไหม แต่การแข่ง RTC เนี่ยมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ เพราะอาชีพต่อไปเนี่ยจะเป็นอาชีพเคาน์เตอร์ทีมที่ใช้แผน Stalker ได้เจ็บปวดสุดๆไปเลย และอาชีพนั้นก็คือ Lord Knight ครับผม ใช่ครับ ฟังไม่ผิดครับ อาชีพ Lord Knight ที่ใช้ใน war โบเสาก็นั่นแหละครับ ปกติเนี่ยทีมทั่วไปจะใช้ Paladin เป็นตัวค้ำหน้าเพื่อ provoke ขัด skill ไม่ว่าจะ land หรือ Storm Gust ของอีกฝ่ายนะครับ แต่เป้าหมายเนี่ยมันมีอยู่สอง target มีอยู่สองอาชีพทำให้ provoke ยังไงมันก็ไม่ทัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้ามีอาชีพ Knight ยืนคู่กับ Paladin คอย provoke อะอะสมมติว่า Paladin รับหน้าที่คอย provoke แต่ Scholar จับตัวเดียวเลย และ Lord Knight เนี่ยคอย provoke แต่ wizard อย่างเดียว พูดเลยครับ อีกฝ่ายเนี่ยเล่นยากชิบหายเลย จะโดนบีบให้ต้องถอยไปเรื่อยๆ เพื่อไปตั้งหลักใหม่ เอ้าถ้าอย่างนั้นก็เอา Stalker มาช่วยตอมดิ มันจะได้เป็นสามต่อสอง มันก็ มันก็ใช่ครับ Lord Knight จับวิ Pala จับ Scor ก็ยังเหลือ Stalker ไว้ตอม อืม แต่อย่าลืมนะครับว่า skill provoke เนี่ยมันมี delay cooldown ที่ไวมาก และมันไม่มีหลอดไล่เหมือนกับ skill Storm Gust และ land ทำให้ยังไงเนี่ยมันก็ต้องโดนกดดันจนต้องถอยหนีอยู่ดี เอ้า แล้วถ้างั้นก็เล่น Lord Knight กับ Paladin ให้เป็นแผนสูตรสำเร็จในการแข่งไปเลยก็ได้นี่ มันก็คงได้แหละครับ แต่มันก็คิดง่ายเกินไปอ่ะ เพราะ RTC มันอาจจะดูเหมือนง่ายนะ แต่ความจริงแล้วอ่ะมันไม่ง่ายเลยนะครับ ถึงแผน Lord Knight ยืนคู่ Pala จะเป็นแผนที่ดูจะ work ที่สุดใช่ปะแต่การจะเล่นให้ออกมาอย่างที่พูดเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยนะ เพราะไหนมันจะปัจจัยต่างๆ ไม่ว่าจะเดินทาร่าขึ้นสูงเพื่อไป provoke เป้าหมาย และไอ้จังหวะที่เป้าหมายมันเดินถอยออกไปพร้อมกับตอนเรากด skill เนี่ยตัว Lord Knight หรือ Pala เนี่ยก็จะเดินไหลออกไปด้วยเลยนะครับ แล้วถ้ามันเดินออก land ไปติดแข็ง ก็จะโดนแชมเปี้ยนเนี่ยจ่อ warp รอพร้อมจะเล่นคุณเลยนะ มันเลยทำให้ ไม่ใช่ว่าใครจะแข่ง RTC ก็ได้นะ เพราะมันกันต้องซ้อมแบบเป็นหลักหลักเดือนหลักปีอะ จังหวะแต่ละจังหวะ timing แต่ละ timing ที่เข้าทำเนี่ยมันต้องเข้ากันทั้งเจ็ดคนนะครับพูดว่าตอนทำเกมได้แล้วบากิมันขาด วิสาติด cooldown ตอมกัสทำอะไรไม่ได้แล้วโดนอีกฝ่ายเนี่ยมันทันสวนกลับมาเนี่ย มันก็พังเหมือนกันอะทั้งเจ็ดคนเลยมันต้องเล่นให้เป็น timing เดียวกันแบบเป๊ะจริงๆ ถึงจะไปต่อกันได้นะครับ ส่วนอาชีพทางเลือกที่เหลือเนี่ยก็จะมีแอดคอโซเดสเพื่อตัดปั๊มพาราหรือเอาไว้ฆ่าบางตัวที่ตอนโดนดิสแล้วเป็นตัวบางอะมันก็จะบินไปเลยอะหรือว่าจะไบโอที่เป็นอีกแผนไว้เคาน์เตอร์ Lord Knight ก็ได้นะครับ โดยการให้พีทเล็กใส่ Knight แล้วปา ซึ่งมันก็ดูเหมือนง่ายใช่ปะแต่การที่จะเล็กแล้วไม่ให้มี damage อื่นไปปิดเล็กออกจาก Knight อ่ะมันยากนะ ไหนจะมี Dancer กรีดมึนเผื่ออีกทีมอัพอัพวิทน้อยลักไก่อะไรต่างๆนานาครับ ซึ่งทุกคนจะเห็นว่าแต่ละอาชีพเนี่ยมันคอยเคาน์เตอร์กันหมดขึ้นอยู่กับแผนของแต่ละทีมนะครับ ทำให้การแข่งขัน RTC เนี่ยไม่มีสูตรสำเร็จและไม่ง่ายอย่างที่ตาเห็นเลยนะครับ บางคนบางแมตช์ที่เคยดูแล้วว่าแบบเตรียมตัวเกือบชั่วโมง แต่แข่งจริงแม่งนาทีนึงมึงหมดกูคอมเมนต์ก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งนะ แต่มันแบบเป็นแผนที่แพ้ทางกันจนทำอะไรไม่ได้อะ ก็ตามที่บอกนั่นแหละครับอ่ะทีนี้พอทุกคนเห็นภาพแล้วว่าแต่ละอาชีพเนี่ยมีหน้าที่อะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปตอนแข่งรอบชิงของ RTC ปีที่แล้วมาให้ดูกันนะครับว่าเอ่อเราจะดูในมุมมองที่ต่างจากเดิมกันหรือเปล่านะครับ อ่ะทีมที่จะเอามาให้ดูในวันนี้นะครับก็จะเป็นทีมทอยและเม็กซิกันแก๊งเตอร์ที่เล่นโดยทีมจากตาแดงนะครับ ซึ่งแมตช์นี้เนี่ยจะเป็นแมตช์รอบชิงของ RTC ปีที่แล้วนะครับ โดยจะสังเกตว่า line-up ของทั้งสองทีมเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ โดยทางทีมของเม็กซิกันเนี่ยจะมีสต็อกเกอร์และวิสาททำเกมนะครับ ซึ่งจะมีแชมเปี้ยนเป็นหลัก เป็นตัว damage หลักนะครับ ส่วนสำหรับทอยเนี่ยจะเป็น Paladin และ Lord Knight คอยทำเกมเห็นไหมคอย provoke เนี่ยจี้ จะสังเกตได้ว่าการตั้งรับของเม็กซิกันเนี่ยคือต้องถอยถอยถอยเพื่อหาจังหวะทำเกมสวนกลับนะครับ ส่วนจะทางทอยเนี่ยจะเป็นการเล่นสวนกลับนะครับ เอ้ยจะเป็นการเล่นบุก เออพูดผิด ทอยเนี่ยจะเป็นการเล่นบุกเล่นดันนะครับพอสังเกตว่าทีมนี้เนี่ยไม่มีแชมเปี้ยนนะครับ ใช่ไหม ไม่มีใช่ไหม ไม่มีสิ เออ จะเป็นการเอาแอดคอร์สเนี่ยเข้ามาทำเกมเป็นหลักนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าแชมเปี้ยนเนี่ยมันมันไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวละครไม่ใช่อาชีพ key หลักอีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้ใน patch นี้นะครับ นะจะสังเกตกันว่าทางเม็กซิกันเนี่ยรอที่จะเคาน์เตอร์กลับไป อยู่ตลอดนะครับ ถอยหาจังหวะ สังเกตนะครับ ทาง Paladin กับ Lord Knight ของทอยเนี่ยไล่จี้ provoke เนี่ยเห็นปะตะเกีย Wizard คือแบบเดินไม่ได้เลยอะเห็นปะเนี่ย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  คือมันมันเป็นการจี้ที่หนักหน่วงมากนะครับไอสองไอสองตัวเวนนี่ที่มายืนอยู่ข้างหน้า ขอโทษขอโทษขอโทษอินไปหน่อยอ่ะทีนี้ก็ เมื่อทอยเนี่ยดันขึ้นสูงไปนะครับ แล้วได้โอกาสกลับมาเนี่ย ทางแชมป์ของเม็กซิกันเนี่ยก็จะเสี่ยงดวง play เล่นเสี่ยงนะครับ ออกไปต่อยเมื่อกี้แต่ต่อยไม่ออกนะครับ ก็เลยเล่นถอยกันต่อไปเพื่อหาจังหวะ และทีนี้เนี่ยพอ ติดแข่งกันเยอะๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีโอกาสทำบางจังหวะที่จะให้สวนกลับไปบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าถอยอย่างเดียว อย่างที่บอกนะ Wizard เจาะ เควกไมล์แล้วก็ Stalker เนี่ย Stalker เนี่ย Storm Gun นะครับ ก็เป็นเนี่ยเห็นไหมพอเขาบุกเองเนี่ยแล้วเขาก็จะเสีย แต่ว่าเขาก็จะ regroup กลับมาได้ แต่จะเป็นทางเม็กซิกันเนี่ยที่จะต้องถอยอยู่ตลอดเวลา แล้วอย่างตะกี้นี้เนี่ย ทางแชมเปี้ยนเนี่ยได้ออกไปต่อย เนี่ยเห็นลองสังเกตนะแชมเปี้ยนออกไปต่อยฟื้บต่อยแล้วก็ตายคู่นะครับ ซึ่งแลกกับทางพาราไปนั่นเองนะ แล้วทีนี้เนี่ยความชิบหายวายป่วงของเม็กซิกันนะครับ ก็คือ เสียแชมเปี้ยนไปที่จะเป็นตัว เหมือนอย่างที่บอกครับที่มันเป็น sniper ที่ทีมทอยต้องคอยระแวงนะครับ แต่ตอนนี้ไม่เหลืออยู่แล้วนะ ทางทีมทอยก็สามารถโถมได้อย่างไม่ต้องกลัวแล้วนะครับ อ่ะมาดูกันต่อไปพอทีนี้ ไม่เหลือตัวค้ำแล้วไม่เหลือตัวที่จะแบบเป็นตัวเปลี่ยนเกมเนี่ย ทางทีมทอยก็โถมยับเลยนะครับ ซึ่งจังหวะนัวอีกทีที่จะต้องดูเนี่ยก็คือการที่บาร์เนี่ยสามารถเข้าไปขโมยบากิของอีกทีมเพื่อเปลี่ยนเกมได้หรือเปล่า skill Force Choke นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสามารถเข้าไปเหยียบกิแล้วกด Force Choke รัวๆได้เนี่ยจะทำให้มีโอกาสมากนะครับที่จะติดแข่งกันทั้งสองทีมแล้วกลับมา regroup กันใหม่ ซึ่งก็จะเป็น จุดพลิกอีกจุดหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ อ่าทีนี้เราก็มาดูกันต่อนะ ไหนๆเห็นไหม Force Choke ปุ๊บแข่งกันหมด แต่ว่าสกอร์ของ ทางทอยเนี่ยยังไม่ติดนะครับ แล้วก็ดิสกลับมาได้ อ่าทีนี้ก็จะเป็นการจบเกมนะครับ ซึ่งก็จะสังเกตว่า Lord Knight และแอดคอร์นะครับ เป็นตัว damage หลักนะ เพราะว่าติดแข็งแล้วจะทำอะไรก็ได้นะครับ เคลือบลมไปโซเดสเชเอ ชื่อ skill อะไรวะ Casting Spear Catching Spear อะไรประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน ก็จบไปนะครับ เป็นทีมทอยที่ได้รับชัยชนะไปนะครับ ถือว่าเป็นแผนที่เคาน์เตอร์พอสมควรเลยนะ อืม ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามัน RTC ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวนะครับ patch เปลี่ยนแผนก็เปลี่ยน ก็หวังว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะครับ ก็อาจจะทำความเข้าใจกับการแข่ง RTC และ Enjoy กับมันได้มากขึ้นนะครับ อย่างที่บอกนะว่าผมเป็นแค่คนเคยแข่งนะ ไม่ใช่เป็น pro player อะไรนะครับ ที่ผมอยากทำคลิปนี้เนี่ย จุดประสงค์เพื่อตั้งใจจะให้ทุกคนเนี่ย ได้สนุกกับการแข่งขัน RTC ที่จะมาถึงเนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ